สวัสดีครับวันนี้จะมาวาดรูปนะครับผม แล้วจะ อันจะเป็นลักษณะหัวลองทายกันก็ได้นะครับ อ๋อนี่คือ Among Us นะครับผม แล้วก็ว่าตอนนี้จะเป็น Among Us นะคะ นี่คือ Among Us เราจะตกให้หน้ามันเลยกว่านี้นิดหน่อย นะครับ เวอร์ชั่นใหม่ เอาเวอร์ชั่นแบบนี้ เอาหัว โค้งแล้วเอาหัวสี่เหลี่ยมเอาหัวโค้งก่อนละกัน หัวโค้ง แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ Us นี่ Among Us ครับ Among Us เนี่ย Among Us ครับ แบบเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ตกแต่งให้มันเป็นแบบอะไรสักอย่างเลยเหรอครับ นี่เราเอาแบบนี้ ครับ ชิ่ง แล้วก็ว่าตรงนี้มาชึบ นี่เป็นไงครับ นี่เหมือนใส่เสื้อเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มาระบายสีกัน นะครับผม ก็จะใส่แบบ Among Us อยากไปเอาสีมา ครับสีกล่องที่สองมาแล้วนะครับ เขาจะ Among Us ชุดของเขาจะออกเป็นสีนี้นะครับ คือ พอใส่ตรงนี้เป็น texture ปุ๊บ เราก็จะวาดตัวของมันจะเป็นลักษณะสีแดงกันนะครับ ให้มันออกมาเท่ขึ้น แล้วก็เลือก Among Us นี่ครับ Among Us แล้วก็จะเพิ่ม ตรงนี้เข้าไป นี่เราจะใช้ปากกากันนะครับมีปากกาน้ำเงิน นี่ครับ Among Us อยากตกแต่งเพิ่ม โดยการใช้ปากกาสีแดง นี่นะครับ ไม่ดีกว่าเอาปากกาสี ไม่สิ เอาปากกาไม่ใช่ปากกานี่ดินสอสีดำ ตรงนี้ครับ ชื่อ รูปตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หา ลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้ ชึบ ชึบ เราจะเติมตรงนี้หน่อย ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นมือแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ก็ละคือเหมือนทำลูกเสือครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วครับ ตั้งชื่ออะไรอย่างนี้ครับ คอมเมนต์กันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันข้างล่างแล้วก็จะมาชื่อ กันนะครับผม คิดว่าเหมาะกันหรือเปล่า นี่ อองอัสแบบนี้ครับ นี่เหมาะไหมชอบไหมกดไลค์ให้ด้วย แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือชื่อ คอมเมนต์ได้ข้างล่างได้นะครับ แต่ผมก็ตั้งชื่อดีเลยดีกว่า ตั้งชื่อเวอร์ชันที่เหมาะกับผม ผมจะตั้งชื่อมันว่า อมองอะไรดี อมอง ช็อต <laughs> ไม่ใช่อมองอยู่ มันต้องนี่เลย ชื่อว่า นี่ซี ชื่อว่าซีเบ ซีเดอร์ ซีเดอร์ ชื่อว่าซีเดอร์กันนะครับ นี่ซีเดอร์เป็นไงครับใส่เสื้อ ทักทายคนนึงกันหน่อยเลยสวัสดีครับ ถ้าชอบก็บอกฉันเลยครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ เย้เย้เย้